บอกแล้วนะบอกมึงโทรไปเลยอ่า บอกว่าจะไม่ยุ่งกับกูอะไรนะแล้วกูบริหารซี่จังหวัดนะ ต่อไปยุ มึงมายุยุนะบางหลาย โลกสมัยสังคมยุคมันเปลี่ยนไปสกลนครของเราอ่ะ อ่าแล้วเด็กมันไม่ต้องการอะไรอ่ะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอ่ะ มึงอย่าทะลึ่งนะไอ้ฝาแฝดสองตัวเนี่ย มึงอย่าทะลึ่งนะแม่เรียนจบมาแล้วไปหมากแก่กับอาจารย์นะ อันนี้มึงไล่ดูดีๆจากการที่ เรา เรานี่นี่รับจ้าง ถอยไปพิธีปัจจนะเข้าใจไหม อยากเอาเจ้าของเขาไปคือเขาน่ะจะไปนั่งกินเราแล้วก็ โอ้ยมันบ่ได้เข้าใจไหมคณะกรรมการเข้าใจไหม แค่ข้าเจ้าเว้าขึ้นมาซ้ำนี่เอาโตซ้ำนี่ขึ้นมาสมมติเจ้ากับบ่ถือกันอีกแล้วเห็นป่ะ นี่คือเอื้ออาทรนะ เอื้ออาทร สกลนครนะ เขาอยากว่าได้แต่งตั้งนั่นน่ะ เพราะท่านได้เป็นเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นน่ะ เข้าใจไหมเอาดีๆแล้วยิ่งถ้าครั้งสุดท้ายเนี่ย ผู้ร่วม ผู้สนับสนุนอ่าเขาเรียกว่าผู้ร่วม ปฏิวัติหรือผู้สนับสนุนปฏิวัติ ครั้งสุดท้ายนะครั้งสุดท้ายนะเว้ย ส่งเสริมยุยงปลุกปั่นล่ะฮะ เอาดีๆนะ เข้าไปในเซนยอแซฟมีการข่มขืนจริง มีการข่มขืนจริงนะ โรงเรียนเซนยอแซฟเลขหนึ่งเลขสี่จังหวัดจะนิ่งนอนใจไหม